อ่าทุกคนคะวันนี้ไปช้อปปิ้งตลาดนัดมาอีกแล้วนะจะจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ เท่าไหร่เนาะตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เรามาชมกันนะคะ อันนี้นะคะราสเบอร์รี่เราชอบทานมากๆเลยมันอร่อยมากมันหวาน มันหวานอมเปรี้ยวมันหวานนะมันอร่อยจริงๆนะคือของโปรดเราเลยนะคะ สามจุดห้า เหรียญเนาะทุกคนเนาะอันนี้สิมาทำอ่าส้มผักกาดเขียวปีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะทำสอนวิธีการทำด้วยนะว่าทำยังไงให้อร่อยแซ่บๆแล้วก็ไม่ขมไม่ เปื่อยเนาะ มันมีวิธีการอยู่พี่น้องจ๋า สองจุดห้า เหรียญนะจ๊ะ พวกเนี้ย สองจุดห้า เหรียญเบิดเลยนะคะ ทั้งหมดก็อ่าบักแต่ว่าบักส้มนี่เพิ่นอ่าจักบาทล่ะ โลละ สองเหรียญนะคะโลละสองเหรียญเนาะ บักนาวก็ สองจุดห้า มื้อนี้ก็อยากกินข้าวปุ้นฮ้อนนะพี่น้อง โอ้ยมีแต่แนวอยากๆตรงนี้ก็ สองจุดห้า เหรียญทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นะแล้วก็บักส้มอีกอันนึงเพิ่นซื้อเพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นว่า สี่เหรียญบ่โลหนึ่ง เออนั่นแหละก็แพงอยู่แต่ว่าเราก็ หยิบมาสี่หน่วยเนาะทั้งหมดนี่ก็ประมาณยี่สิบหกเหรียญนะทุกคน ยี่สิบหกเหรียญก็ประมาณจักบาทล่ะ สองสองเป็นสี่ห้าหกร้อยบาทประมาณนี้ล่ะจ้ะหกร้อยเนาะ ถ้าคูณผิดขออภัยเด้อมู่เจ้าก็คูณยี่สิบสี่ไปนะคะเนาะ บักทั่วฉันก็สิมากินกับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นฮ้อนนะอยากกินอ่าฟังคนไทยเพิ่นกินแหมเป็นตาแซ่บนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวกับเบิ่งการทำข้าวปุ้นฮ้อนนะคะน้ำราดข้าวปุ้นฮ้อนเฮ็ดจังไดเนาะเฮามาทำกันนะคะ แล้วก็สิทำส้มผักนะคะว่าเฮ็ดจังไดเนาะ มื้อนี้กันลาไปก่อนนะคะ